ช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โรคระบาดได้คลี่คลายลง โรงเรียนเข้าสู่ฤดูกาลเปิดเทอม มีการรับส่งเด็กๆไปโรงเรียน เหตุการณ์เด็กติดอยู่ในรถเกิดเป็นข่าวเศร้ากันอยู่บ่อยๆครับ เด็กติดอยู่ในรถเกิดขึ้นได้หลายปัจจัย เช่น เด็กวัยซนจนมือเผลอไปกดปุ่มล็อกประตูรถ เจ้าหน้าที่รถประจำทางตรวจสอบเด็กที่ลงจากรถไม่ครบสำหรับประเทศไทย ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าสถานการณ์เด็กที่ถูกลืมและทิ้งให้อยู่ในรถตามลำพัง เกิดขึ้นรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง มีจำนวนเด็กเสียชีวิต หก ราย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุน้อยกว่า สอง ปี โดยมักเกิดเหตุขณะเด็กนอนหลับ ร่วมกับผู้ปกครองมีประวัติ เคยปล่อยให้เด็กอยู่ในรถตามลำพังมาก่อนหลายครั้ง เด็กติดอยู่ในรถที่จอดกลางแดดเพียง ห้า นาที ส่งผลให้อุณหภูมิร่างกายอาจพุ่งสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส จนเกิดภาวะเลือดเป็นกรด อวัยวะหยุดทำงาน หยุดหายใจ กระทั่งเสียชีวิตภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ดังนั้น เพื่อป้องกันเหตุการณ์เด็กติดอยู่ในรถ ควรสอนเด็กๆเกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเองดังนี้ การกดแตรรถ สอนให้เด็กรู้ว่าแตรรถอยู่ตรงไหน และใช้งานอย่างไร เพื่อส่งเสียงให้มีผู้อื่นมาช่วยเหลือ การปลดล็อกประตู เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ควรสอนให้เด็กกดปลดล็อกประตูรถด้วยตนเองให้เป็น เปิดไฟฉุกเฉิน ควรสอนให้เด็กจำสัญลักษณ์และตำแหน่งของปุ่มไฟฉุกเฉิน เพื่อขอความช่วยเหลือ ฝึกเปิดประตู ควรสอนและชี้ให้เด็กรู้ว่าจุดเปิดประตูรถอยู่ตรงไหน ทั้งรถเก๋ง รถกระบะ และรถตู้ ฝึกให้เด็กเปิดด้วยตนเองครับ ฝึกการเปิดกระจก สอนให้เด็กรู้ว่าจุดเปิดกระจกอยู่ที่ไหน และลองให้เด็กฝึกเปิดด้วยตนเอง การฝึกใช้โทรศัพท์มือถือ หากเป็นเด็กที่มีอายุในวัยเรียนรู้ สามารถฝึกให้ใช้โทรศัพท์มือถือ โดยอาจตั้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ด่วน เพื่อโทรศัพท์หาผู้ปกครองได้ทันที สำหรับผู้ขับรถรับส่งนักเรียนหรือคุณครูประจำรถ ต้องนับจำนวนเด็กทุกครั้งที่ขึ้นและลงจากรถ จึงค่อยอนุญาตให้รถโรงเรียนออกไปจากจุดรับส่งได้ เมื่อพบว่าเด็กที่มากับรถโรงเรียนมีจำนวนไม่ครบควรรีบเช็ค หากไม่พบควรติดต่อหาผู้ปกครองของเด็กทันที หากท่านพบเจอเด็กที่ติดอยู่ในรถและมีอาการหมดสติ ควรนำเด็กออกจากรถให้เร็วที่สุด พาเด็กเข้าที่ร่ม เช็ดตัวเพื่อระบายความร้อน ดูการหายใจ หากเด็กไม่หายใจไม่ตอบสนอง ให้ทำการช่วยฟื้นคืนชีพ โดยการเป่าปากและปั๊มหัวใจทันที ร่วมกับแจ้งสายด่วนหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว